สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่ดา แฟมิลี่นะคะ วันนี้นะคะ ลมแรงลมหนาวนะคะ เย็นนะคะ สวัสดีค่ะ โอ้วันนี้ FC มาถึงแต่เช้าเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะ อ๋อเพิ่งเดินไปเมื่อกี้นี้ขออนุญาตนะคะแม่ เพิ่งเดินไปเมื่อกี้นี้เดี๋ยวตามให้ค่ะ
9 คนที่บอกไว้อะ
อ๋อค่ะ เดี๋ยวตามให้ค่ะ FC มาถึงแล้ว บอกย่าแล้วเนาะ มาหนึ่งรถตู้เลยแม่ดาทำความสะอาดเสร็จพอดีนะคะ พอมาก็เรียกชื่อแม่ดาเลยรู้จักแม่ดาเลย
เหรอโอ้เดี๋ยวเรามาต้อนรับ FC ก่อน
จ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับค่ะ
มีช่วยอะไรขนลงไหมคะ
กำลังขนอยู่
มาเดี๋ยวช่วยค่ะ
จ้าจ้าโอ้เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยเพราะว่าจะได้ไปจับเนาะ
ค่ะ โอ้โห ช่วยยกของก่อนนะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มีอะไรบ้างคะ สวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะ มีอะไรบ้างคะ
อ๋อไม่มีแล้วค่ะ
ไอเตรียมไอ้นั่นอะไอ้อะไรนะที่จัดผลไม้น่ะ
ทาน
แม่เดี๋ยวไข่ระวังไว้
รวมกันกับไข่
เดี๋ยวใส่ลูกค่ะเดี๋ยวใส่
เอา
เดี๋ยวใส่อันนั้นก่อนค่ะ
เอาดาที่จับผลไม้ค่ะ
โอเคไป
ด้านนี้ค่ะ
ไป
เอาไปนู่นก็ได้ค่ะเอาไปนู่นเลยยกไปให้เขาไปว่าง
โอ้ย่ามันตื้นไปไหม เออมันนี่ไปไหมไม่ไปได้ปะ
ไปนู่นเลยค่ะ แล้วก็วาง
อ๋อ
จำได้ปะ
มาจากกรุงเทพหรือเปล่า
เห็นบอกว่ากรุงเทพฝนตก
ฝนตกอยู่
ตกหนักไหมคะ
ตกบางที่ก็แรงแต่บ้านป้าไม่แรง
คงจะหนาวเนาะ
ป้าไปแรง
ฝนตกคงจะหนาวเนาะ ขนาดฝนไม่ตกยังหนาวเย็นเลยเนี่ย
ปีนะคะแม่ ปีละครั้ง ค่ะวันนี้มา อยากมา
เย็น มาเข้ากล้องให้แอนหน่อย
ใช่ค่ะใช่ค่ะได้เห็นหมดเห็นหมดไม่เอามา
คิดไปไหนวันเนี้ย คิดไปไหนอ๋อไม่ตื่น
เอาใบสีกี่
เอาไปสีเอากันไหม
ใบสีไหมคะ
แต่ฉันเอา กันไหม
เดี๋ยวแม่ดาก็ เปิดน้ำก่อนนะคะ เปิดน้ำใส่คอสมอสทางโน้นนะคะ เพราะว่าลุงพันธุ์รดเสร็จแล้วนะคะ ฝั่งทางนี้เนาะ ส่วนดาวเรืองนะคะแม่ดาก็ ตัดดอกแก่ออกแล้วนะคะ ก็เหลือแต่ดอก ที่สวยสดงดงามนะคะ เรื่องอลามเนาะ แต่ว่า ดอก กุหลาบคะ ทำไมมัน ใหญ่ขนาดนี้นะคะ ใหญ่เท่าหน้าแม่ดาเลยเนาะ อ๋ออันนี้แห้งไงค่ะพี่น้อง ดาวกุหลาบเหลืองนะคะ สีเหลืองเนาะ โอ้ยสวยทุกดอกเลยนะคะ สวยทุกดอกเลยเป็นตาอ่อนซ่อนแท้ กำลังออกดอกอีก3 ดอก กุหลาบสีชมพูนี่ ดอกนี้ก็ดอกใหญ่มาก ดอกนี้ก็ดอกใหญ่มาก ไป เปิดน้ำใส่ทางนู้นนะคะ เดี๋ยวก็ พอดีแม่ดาจะเปิดน้ำใส่ต้นโม่ นี่แม่ดาเปิดน้ำใส่ทางนี้ เปิดน้ำใส่ ไหน อันไหนที่มันหมุนอยู่ ดูก่อนนะ ดู นี่ไง เดี๋ยวเราต้องเอาออกจากร่องนะคะ เพราะว่า อ้าว อันนี้ทำไม ไปไม่ถูกร่องเลย เดี๋ยวต้องเอาออกจากร่องนะคะ เพราะว่ามันติดกับต้นดอกไม้เนาะ ต้องเอาใส่ตรงกลางเลยนี่ โอ้สวยสดงดงาม ต้องดูก่อนนะ เพราะว่ามัน ดอกไม้มันสูงแล้วเนาะ เราต้องเอาใส่ตรงกลางนะคะ แต่ว่าสีเขียวนี่มันจะ ไปไกลมากเลย เปิดน้ำใส่แล้ว โอ้โห ลมพัดสวยมากเลยค่ะ FC มาเนาะ ป่ะ เดี๋ยวเราไปแต่งตัวกันนะคะ FC เพื่อนมาไหว้นะคะ ย่าชิพาไหว้อยู่เนาะ จะมาแก้บนนะคะ นางรำ 9 ท่าน
ทุกคนขอให้มีโชคทุกคนนะ
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ